ครับ
นามสกุลอะไรลูก
ถามอีกแล้ว
บอกว่ายังไม่ได้ถามชื่อเด็กชายอุ้ยเขินนามสกุลอะไร
ถามอีกแล้ว
ใครเอานักหนาลวกขา อย่าทะลึ่ง ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ผมเนี่ยชื่อเด็กชายอุ้ยเขินนามสกุลถามอีกแล้ว
อ๋อเด็กชายอุ้ยเขินนามสกุลถามอีกแล้วนี่เพิ่งย้ายมาจากโรงเรียนไหนนะลูกอะไรเนี่ยสทยชื่อเต็มๆว่าอะไร
ศรีธัญญา
นี่โรงพยาบาลคนไม่ปกติเลยลูก ใช่ไหมลูกโอเคเดี๋ยวเริ่มเรียนกันแล้วกันนะทั้งหมดจัดแถวเรียงตามลำดับ ใครหน้าตาดีอยู่หัวแถว ดีมากเราจะเริ่มเรียนวิชาแรกอ้าว มาอยู่ทำไมตรงนี้อ่ะ
หน้าตาดีไง
ยืน เรียนให้มาถูกต้องเลย อยากจะรู้วันนี้นักเรียนมากันกี่คนหัวแถวนะ